ีครับที่แบบได้มางานก็มาครับเอจิแล้วก็แบบว่าแก๊งกิมเหมือนฟ้าก็มารวมตัวกันครบเลยวันนี้แล้วก็ไม่ใช่แก๊งกิมเหมือนฟ้าแล้วเจอแบบวงท็อกซี่เอสแอนดเอสด้วยครับก็ดีใจครับได้เจอคนเยอะแล้วเราก็ได้แบบได้เจอพี่พี่คินฟูอะไรแบนี้ด้วยครับผมก็ดีใจมากๆครับแล้วก็ที่สะพายอีกแล้วไม่่ใชแล้วก็แบบดีใจมากๆที่ได้เจอพี่แฟนคลับด้วยครับผมแล้วแบบก่อนลงมาก็คือแบบเราได้ ชิมกันมาแล้วเรียบร้อยใช่ครับเป็นอร่อยไหมอร่อยแต่ก่อนหน้านี้พี่โจก็ชิมแงนก้องมาแล้วเพราะต้องซื้อมาแล้วพี่โจก็บอกให้พี่โจลองชิมดูก็อร่อยอร่อยชอบรสชาติไหนผมชอบเลมอนครับผมชอบออริจินอลครับเพราะแบบพี่โจว่าเลมอนมันกินแล้วตาตาหยีพี่โจว่าแบบโน่าจะเหมาะกับรสออริจินอลอันนี้แก้ก็เป็นใส่ที่บุกันหรือเไม่ก็ชอบออริจินอลเฉยๆครับแล้วจะได้แบบ ชาเลยงกับแองันกีจะได้ไม่ต้องแย่งกันอ่านได้แต่อยแล้วยังช่วยเรื่องการถ่ายอ๋อใช่เลยใครที่แบบว่าแบบทองไส้แบบว่าถ่ายไม่ค่อยดีก็สามารถเซฟไปได้ครับเพราะว่ามีโปรไวรอสติดสามพันถึงสามพันร้านตัวอยู่ในขวดนี้เลยก็คือเรางวิ่งเล่นวิ่งเล่นในภพวงแล้วก็แบบพึ่บครับช่วยเรื่อกการถ่ายครับผมอากาศร้อนๆอย่าเชื่แฟนๆเลยค่ะมาทานมาดืับรรากาศ แล้วก็ช่วงนี้ก็ประเทศไทยช่วงนี้ก็คือหน้าร้อนใช่ครับเข้าหน้าร้อนแล้วร้อนมากใช่ครับการที่แบบเรามีเครื่องดื่มดีๆสักชนิดอนึางเนี่ยที่กินแล้วแบบทำให้เราเฟรชขึ้นมาหรือแบบสดชื่นตื่นขึ้นมาก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบเราควรมีติดไว้เหมือนกันครับผมก็นี่เลยครับผมมีจิบโปรไบอติกดริงค์ครับมีอยู่สองรสนะครับผมก็ไปซื้อกันได้นะถ้าเกิดว่าอยาก refresh ตัวเองครับครับมีขายตามร้านสะดวกซื้อหมดเลยใช่ครับทุกสาขาเลยครับ ตอนวิเศษอีพีสองใช่ไหมครับก็เพิ่งดูไปเนาะเป็นยังไงตอนนัองก็สนุกไหมสนุกเพราะเราห้ามสปอยแล้วเพราะว่ายังไม่มาได้ได้ไม่สบายคือสนุกแบบคิดถึงก็คือแบบทีนี้เนี่ยเกิดพูดเลยว่าคิดถึงบรรยากาศเดิมๆก็อีพีสองก็ยังคงคิดถึงอยู่เอาจริงรู้สึกว่าอาทิตย์หน้าแล้วใกล้จบแล้วจริงใกล้จบจริงๆๆนะจจบริงแบบจริงๆแล้วก็คือเอาจริงก็รู้สึกว่าแบบ ก็ดีใจมากๆเลยครับที่ได้ทำโปรเจกต์นี้ mm. ก็รู้สึกว่าเป็นโปรเจกต์แรกของมัสก้องกูเซฟพอติติฟอตันจิตแล้วก็แบบเจอกักันตัมนันดีแล้วก็พี่ๆคนอื่นด้วยครับ mm. ก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่แบบได้อยู่กับแก๊งนี้แล้วก็ดีใจมากที่แบบเออแบบพี่ๆเห็นความแบบน่ารักความสดใสแล้วก็แบบอินดูพวกเราไปตลอดครับก็รู้สึกว่าแบบดีใจมากๆแล้วก็เนาะ เราอยู่กับซีรีส์เรื่องนี้มาคือแบบตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะถ่ายไพรอดก็เดือนวันเดือนสาตอนนี้คือเกินปีนึงแล้วก็ใช้หายเพราะว่าเราก็แบบผูกพันกับเพื่อนๆในแก๊งเหมือนกันแล้วก็แบบเราผูกพันกับซีรีส์เรื่องนี้ด้วยแล้วก็ถ้าสมมติจบไปเนี่ยทุกคนก็ต้องแบบแยกย้ายกัน,ปนไปทำงานใช่ครับเราก็น่าจะแบบจิตถิ่กันเองเหมือนกันเพราะว่ารู้สึกว่าแบบ แก๊งเราเป็นแก๊งที่เข้ากันได้ดีมากครับรู้สึกโชคดีที่แบบได้เพื่อนเพื่อนี่น้องทุกคนมาเล่นเรื่องนี้ด้วยกันก็หลังจากนี้ก็คงคิดถึงกันมากเลยครับมันก็จะไม่มีแบบบรรยากาศออกกองด้วยการบรรยากาศแบบไปกินข้าวด้วยกันอย่างนี้แบบต้องใช้เวลาด้วยกันแบบว่าอย่างนี้ก็จะแบบมีน้อยลงครับสุดท้ายสุดท้ายจะมีอะไรที่มันเอร์ไพรสุดท้ายมีอะไรเซอร์ไพรส์หรอครับถามน้องที่รักดีกว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่า มีของขวัญครับผมแล้วว่เป็นเป็นความลับไม่ลับเลยนะเขาเปิดอะไรมีมีของขวัญสุดท้ายครับผมเพราะพี่ฟ้าแบบเรียนจบไงครับอุตส่ตาห์เรียนจบท,ทั้ทีก็เลยแบบว่าให้ของขวัญมันเกิดเฮ้ยให้ของขวัญวันรับปริญญาต,ต้องมีอะไรที่ใส่ในแม่เลยใช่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 ใชใชแม่จะต้องมีอะไรแหละผมว่าอะไรหรออะไร พี่ไม่รู้พี่ไม่รู้พี่พี่ไม่รู้เลยต้องก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรอะไรอคือจริงๆก็แบบมีเปรียบคีสอออกมาแล้วอีพีสามแล้วของขวัญคืออะไรก็เป็นความน่ารักความสดใสของน้องทีลาครับออกมาบ้าออมาบาอาออกไปแล้วเป็อะไรบ้าออกไปอ๋อ ซีนนั้นตอนออกมาก็คือในฮอล์คือแบบว่าเสียงกรี๊ดค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันอืมใช่ครับก็สำหรับตัวผมตอนที่ผมเข้าซีนนั้นก็แบบอุ๊ย้ยซีนนี้น่าจังเลยอย่างนี้แล้วลองก้องยังไงอ่ะผองก้องยังไงก็ใช่ แฟนมีนะครับก็ใกล้จะมาถึงแล้วนะครับเหลือมีกกี่วันแล้วที่จะได้ไปเจอพวกเราในงานแฟนมีครับผมก็อยู่ในวันที่6เมษายนอยู่นี้นะครับก็มันจะกันเยอะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครแบบซื้อบัตรออนกราวไม่ทันนะครับสามารถซื้อบัตรไลฟ์สตรีมได้นะครับผมมาดูโชว์พวกเรากันเยอะเลยเพราะว่าโชว์พวกเรานั้นแต่ละโชว์คือเราพวกเราตั้งใจมากๆโชว์รวมโชว์คู่โชว์เดี่ยวโชว์ทุกอย่างเลยคือก่อนหน้านี้เราก็แบบยังไม่ได้เห็นว่าแบบว่า โชว์ของแต่ละคนมันจะแบบเต็มขนาดไหนเพราะแบบคือซ้อมแล้วก็แบบซ้อมแยกกันแล้วถึงจะมารวมกันตอนเย็นนะว่าแบบคือตอนเช้าๆเราก็แยกกันซ้อมเป็นคนละเวลาครับแล้วก็แตตอนเย็นเนี่ยเราจะมารวมกันก็เราจะแบบไม่ค่อยได้เห็นโชว์ของอื่นเท่าไหร่แต่ว่าไม่กี่วันเห็ไแล้วรวมกันแล้วรวมนะครับรวมแล้วรวมแล้วก็ผมว่าแบบทุกโชว์ดีหมดเลยคือทุกคนต้องแบบตื่นเต้นแน่นอนเพราะว่ามันว้าวอ่ะจริงครับขนาละกู รสชาติเป็นยังไงบ้างอย่างโค้กโค้กมันต้องรสชาติยังไงค่อนข้างที่จะกลมกล่อมอือกลมกล่อมครับมีหลายรสชาติหวานนรสอะไรนำเป็นรสสนุกครับสนุกเป็นฟิลสนุกก็คงดูน่าจะอยากเป็นรถหรนมันจะเป็นแบบฟิลโตโยต้าอย่างเงี้เคลนอตแต่นะ รถเก่งอะไรงีง้ใช่ครับรถกระบะอ้าวเขอกเราตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วใกล้ใกล้แล้อวอวะบริโภครับคุณตอนนี้ให้สัก99%้าก้านตแล้วกันครับ<อ>เพราะว่ายังตื่นเต้นอยู่เลยใช่ยังตื่นเต้นอยู่เหมือนกับว่าแบบคือพูดยังไงเดียแบบก่อนที่จะเข้าโชว์ทุกครั้งก็แบบตื่นเต้นทุกครั้งเหมือนเดิมเลยครับมันรู้สึกไม่ชินเลยคือพอไปลานม,ามันแบบนี้แบบดนตรีกอ่อนใช่คือตอนแรกไม่ตื่นเต้นพอดนตรีขึ้นมาแล้วแบบตืน่นเต้นเลย คนลุกเลยจะถึงโชว์เราแล้วอย่างนี้ถึงจนเลยเป็นเกี่ยวโชว์เป็นเกี่ยวแต่เราบอกคือต right? ้องต้องก็คือสูงกว่าแต่ว่าเป็นยักษ์ที่น่างกว่าบอนก็ผมพิการใช่ไหมก็ใช่ครับก็ต้องพัฒนาขึ้นมาอยู่แล้วแล้ก็แบบทุกคนก็จะได้เห็นในเวอร์ชั่นที่ทุกคนไม่เคยเห็นละกัน พี่โทสปอย์สบายพี่โทย์ก็สปอยให้มาเลยแค่นี้แบบว่าแบบฟิวเช็ดกระจกอ๋อฟิวเช็ดกระจกประมาณนั้นเลยครับผมแต่คือคือไปรันทรูมาแล้วก็รู้สึกว่าแบบเออมันคือแบบทุกโชว์แบบยังไม่มีเอฟเฟกยังไม่มีอะไรเลยรู้สึกว่าแบบมันมันว้าวมากๆทุกคนเพอร์ฟอร์มแบบดีมากๆเลยครับผมแบบเต้นดีร้องดีทำโชว์ดี แล้วแบบขนาดนี้แล้วอ่ะเอ้ยทำดีขนาดนี้แบบโดยที่ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรพวกนี้แล้วยังไม่อยากไม่อยากคิดภาพเลยว่าทําเอฟเฟกต์แล้วมันจะออกมาจิ้นขนาดไหนเจ็งจ็งเจ็งเจ็งเอางี้อะว่าเราจะมาจัดโครงต้งองอะไเนี่ไปเตรียมอะไรมาเตรียมอะไรบ้างเตรียมอะไรบ้างเตรียมใจเตรียมใจเลยเหรอเตรียมใจผมแนะนำได้ไหมบอกว่าแบบว่า ให้ทุกคนเนี่ยเข้าห้องน้าก่อนที่จะเริ่มดีกว่าเพราะว่าโชว์ยุกโชว์แบบพลาดไม่ได้จริงๆต้องแบบนั่งติดเก้าอี้ไว้นะทุกคนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราต้องดูติดคนข้างๆก็ได้จริงๆเดี๋ยวเขาเจ็บอนะครับเตรียมยาดมไว้ยาดมยาดมครับเผื่อแบบโชว์นี้จึ้งเกินไปจะได้แบบ ฟื้นขึ้นมาได้แล้วถ้าแบบเลยร์ไหมมันจะออกไหมมันจะรอดูดีกว่าครับผมถ้าม <รอ S 1> ุาดปวดฉี่นี่แบบต้องต้องแบบอยู่ดูไหมเข้าน้ำดีกว่าครับเป็นตัวเป็นตัว <Okay. S 2> ถ้าแบบต้องต้องมาเข้าน้ำนจริงเข้าน้ำนะครับสงการสงการเราสองคนเป็นเยอะเลยสงการนี้ ยังยังไม่มีแพลนนะใช่ครับเรายังไม่ได้นัดเลยแบบยังไม่มีแพลนครับผมก็ไม่รู้ว่าจะไปเล่นไหนดีใช่ก็ดิ๋ยวต้องรอดูก่อนครับเพราะว่าช่วงนี้แบบพวกเรากรากำลัง,งแบบตั้งใจในการซ้อมแบนด์วีอยู่ใช,ใชใ่เลยแบบไม่ค่อยมีเวลาเตรี่<ช> <ๆ S 2> รยนอะไรก็เอาไว้ค่อยคิดตอนช่วงใกล้ๆแล้วกันครับผมก็ขอฝากเบจิโปรเบลติกดิงรถออริจินอลแล้วก็รถเลมอนด้วยนะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าในหน้าร้อนนี้ใครอยากได้เครื่องดื่มที่ refresh ตัวเองนะครับก็สามารถไปซื้อได้นะครับผมที่ร้านสรรพสินค้าทุกสาขาเลยครับครับก็ไปซื้อกันเยอะๆนะครับของมันดีครับต้องไปตามกล้องลองแล้วเรียบร้อยครับโทมัสกล้องสวัสดีครับ